สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ G-Shock Review นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา G-Shock รุ่น BEN DAVIS dw5600vt นะครับ Limited Edition มาดูกันเลยนะครับ ตัว BEN DAVIS เนี่ยเป็นแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังนะครับของอเมริกานะครับ ที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1935 และในปี 2001 เนี่ยได้ร่วมมือกับทาง G-Shock นะครับ ออกนาฬิการุ่น G-Shock BEN DAVIS dw5600vt นะครับ โดยใช้โมเดลเป็น DW 5600E เป็นต้นแบบนะครับ การออกแบบถือว่าออกแบบมาได้สวยทั้งตัวกล่องและตัวนาฬิกานะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 206 เหรียญนะครับ และจำหน่ายเฉพาะที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะ วันที่ออกจำหน่ายเนี่ยจะเป็นวันที่ 22 เดือนมีนาปี 2011 ครับ ตัวกล่องเป็นสีดำมีรูปโลโก้ของ BEN DAVIS และที่ฝากล่องด้านบนเขียน The Original BEN DAVIS Quality Work Clothing Since 1935 San Francisco ตัวเรือนที่หน้าปัดมีคำว่า BEN DAVIS สีเหลืองออกทองด้านบนนะครับ และมีขอบด้านนอกของหน้าปัดเป็นสีแดง ขอบด้านในสีเหลืองออกทอง ถือว่าสวยและโดดเด่นทีเดียวครับ มาดูที่ตัวสายของนาฬิกานะครับ ตัวสายสั้นเป็นเรซินสีดำด้านนะครับ เรียบๆ และตัว buckle นี่เป็นสีเงินเงานะครับ มาดูที่สายยาวนะครับ จะเป็นสายสีดำด้านนะครับ มาดูที่ด้านหลังของตัวเรือนนะครับ สลักโลโก้ของ BEN DAVIS และ Vern Thutness Work Close San Francisco California USA นะครับ ถือว่าสลักออกมาได้สวยงามนะครับ ตัวปุ่มกดด้านข้างเป็นตัวสีเงินเงาเลยนะครับ มาดูที่จอหน้าปัดเวลากดไฟนะครับ จะมีรูปโลโก้เป็นลิงที่อยู่ในตัวโลโก้ของ BEN DAVIS ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ ท้ายนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ G-Shock Review ด้วยนะครับ รวมถึงแฟนเพจของ G-Shock Review ครับ ขอบคุณมากครับ